สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองโบราณลี่เจียง นะฮะ ตรงนี้อยู่ตรงด้านหลังเห็นไกลๆนั่นคือ ภูเขาที่เขาเรียกว่าเขามังกรหยกซึ่งเป็นแหล่ง เอ่อท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของ เมืองลี่เจียง เมืองลี่เจียงเนี่ยฮะเป็นเมืองเก่านะฮะเป็นเมืองโบราณ อันนี้นางแบบของเราก็ ชม เมืองนะฮะ นี่ก็เป็นร้าน เกี่ยวกับพวก ผักตุ๊กตา นะ จะมีร้านเยอะมาก สิ่งที่เห็นไกลๆนั่นคือดอกกุหลาบตอนนี้ซากุระเพิ่งร่วงตอนนี้มากุหลาบแล้วกุหลาบเขาดกมากนะฮะ นี่จะเห็นร้านเลยมากมายเลย อยู่ด้านข้าง แล้วก็จะเดินตามนางแบบไป นะฮะ คนมาเที่ยวมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ มีทั้งนักศึกษา มีทั้งผู้สูงวัย วัยกลางคนมีทุกวัย วัยเด็กวัยอะไรมีหมด นะฮะ เป็นเมืองเขาทำจัดเป็นแบบ บรรยากาศเก่าๆ นี่ร้านขายผลไม้ นั่งแบบลงไปยืนตรงต้นกุหลาบหน่อยสิ ดอกกุหลาบเขานี่นะฮะ ที่เห็นนี่ไม่ใช่ดอกปลอมนะดอกจริง เพราะว่าเมืองเขาอากาศจะเย็นๆเนี่ยประมาณยี่สิบองศา นี่เป็นดอกกุหลาบ อันนี้กำลังงามเลย ช่วงนี้กุหลาบงาม กุหลาบงามย่อมมีหนามคม แต่นี่ไม่ค่อยเห็นหนามนะ นี่คือกุหลาบของ เมืองหลี่เจียง อ่า เมื่อสักสองเดือนที่แล้วก็จะเป็นดอกซากุระ แต่นี้ก็ร่วงไปแล้ว นะ เพราะนั้นเมืองหลี่เจียงนี่เป็นเมืองที่ บอกว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวตลอดปี เพราะว่า เมืองหลี่เจียงนั้นอากาศดี ดอกไม้สวย นะฮะ มีร้านอะไรเยอะแยะเลย เห็น คนก็จะเดินชมกันเยอะ แต่ถนนที่คนเดินนี่ก็มีถนนรถวิ่งด้วยนะฮะ นี่ก็เป็น มุมดอกกุหลาบอีกมุมหนึ่ง นะ ตอนนี้ดอกกุหลาบออก แล้วดอกกุหลาบก็สวยดอกใหญ่สีชมพู นะฮะ ตอนแรกมองไกลๆนึกก็เป็นดอกปลอมที่จริงดอกจริง อากาศก็อยู่ประมาณช่วงกลางวันตอนเที่ยงนี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่องศา นะ เห็นไปไกลๆนู่น ก็มีร้านตลอดเลย ระหว่างที่เดินมานี่สักประมาณ เกือบกิโลนี่โอ้โหร้านนี่เป็นร้อยๆร้าน แต่เขาจะจัดบรรยากาศแบบเมือง เมืองเก่า นะฮะ มาทริปนี้ เหมือนมาชม ของเก่า แต่เล่าใหม่ นะฮะ เห็นนี่เยอะแยะ นี่เป็นร้าน คาเฟ่ อ่าเขาก็จัด ด้านบนหลังคาเลยนี่ก็ <laughs> มันเป็นแบบบรรยากาศเก่าๆนี่ร้านขายพวกเครื่องประดับ นี่ร้านขายพวก เนื้อนะฮะมี เนื้อเขามีหลายอย่างเนื้อวัวเนื้อจามรี นะใครชอบแบบไหนก็ทาน นะครับ เดี๋ยวจบตรงนี้ เป็นมอไซค์ ครับ แบบคนสวยเราก็ยัง สดชื่นเพราะพรุ่งนี้จะปีนเขาละ <laughs> เขามังกรหยก วันนี้ต้องชาร์จแบต ครับนะนี่คือ เมืองเก่าหรือเมืองโบราณของลี่เจียงซึ่งเมื่อคืนเราก็ไปอีกเมืองหนึ่ง นะครับเขามีหลายเมืองนะฮะเขาทำเป็นหลายเมืองครับคลิปนี้เอาไว้ เท่านี้ก่อนนะครับ